วันนี้จ่ามีความคืบหน้าของการพัฒนาปืนเล็กสั้นของสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ และบริษัทอุตสาหกรรมผลิตอาวุธ WMI ที่ส่งปืนเล็กยาวให้ภูฏานนั่นแหละครับ มาเล่าให้ฟังนะครับ โดยทั้งสองหน่วยงานนี้ครับได้ร่วมกันวิจัยและพัฒนาต้นแบบชิ้นส่วนปืนเล็กสั้น เช่น โครงพานท้าย ประกับรองมือส่วนบน ประกับรองมือส่วนล่าง ด้ามปืนนะครับ ด้ามจับเสริม เอามา mod ให้มีน้ำหนักเบากว่าเดิมนะครับ โดยนักวิจัยได้ออกแบบชิ้นส่วนใหม่ คัดเลือกวัสดุชนิดใหม่ที่ใช้ภายในประเทศนะครับ โดยนักวิจัยของ dti นะครับได้ใช้โปรแกรมด้านวิศวกรรมทำการขึ้นรูปชิ้นส่วนต่างๆ แล้วก็ทดสอบกันในห้องปฏิบัติการนะครับของ dti แล้วก็นำมายิงทดสอบภาคสนาม ภายใต้ความร่วมมือของส่วนงาน และก็ศูนย์ทดสอบมาตรฐานทางอุตสาหกรรมนะครับเมื่อวันที่ 27-28 พฤษภาคมที่ผ่านมาณสนามยิงปืนศูนย์รักษาความปลอดภัยกองบัญชาการกองทัพไทยครับผลการทดสอบนะครับสามารถลดน้ำหนักนะครับได้มากกว่า 10% ของปืนเล็กสั้นนะครับคือประมาณ 300 กรัม แบบบ้านๆนะครับน้ำหนักหายไปตั้ง 3 ขีดเลยนะครับมีการทดสอบ Cook Off Test นะครับเป็นหนึ่งหัวข้อในการทดสอบปืนเล็กสั้นหรือปืนกลนะครับทำการยิงต่อเนื่องแล้วจะเกิดการสะสมความร้อนสูงในลำกล้อง แล้วก็กระสุนมันจะลั่นเองหรือเปล่านะครับมีการทดสอบพลังงานสะท้อนถอยหลังนะครับด้วยเครื่องวัดต่างๆ มีการทดสอบการยิงฉับพลันโดยผู้ชำนาญงานในการใช้อาวุธปืน มีการทดสอบ drop test หรือเอาปืนมาตกจากที่สูง แล้วก็ดูว่าความเสียหายต่างๆ เกิดจากการตกเป็นยังไงบ้างนะครับซึ่งดูจากความจริงจังของ dti แล้วก็ WMI นะครับก็หวังว่าในอนาคตนะครับกองทัพนี่คือหมายถึงทุกเหล่าทัพนะครับทัพบกทัพเรือทัพอากาศ จะได้มีโอกาสใช้ปืนเล็กยาวปืนเล็กสั้นที่ผลิตด้วยฝีมือคนไทยสักทีนะครับผมเอาใจช่วยนะครับ